ถ่ายไปก็ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ เฮ้ตื่นดี
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาถ่ายเขาเรียกว่าอะไร
Dance Performance ครับ Dance Perm
Special Dance Performance MV Dance Performance ไม่รู้เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
MV ที่เต้นน่ะ
เป็น MV ที่เต้นค่ะ เพลงใหม่ของเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Walk Walk ค่ะ
เดินให้ดูพอเป็นพิธี
เดินให้ดูเป็นวิธีค่ะ นี่คือสตูที่เราจะถ่ายนะคะ ใหญ่กว่าบ้านหนูอีกค่ะ ดูสิ มันไม่เห็นอ่ะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 5:00 นนะคะ เรานัดกันเช้ามากเลยค่ะ แล้วไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามกันนะคะ ไม่รู้จะลืมถ่ายหรือเปล่า อ้าว
ซึ่งจริงๆก็เยอะ พี่เปียมาด้วยกันได้นะ มาด้วยกันได้ ได้เลย
ตอนนี้เรากำลังมานั่งเฝ้าแมกก้าแต่งหน้าอยู่นะคะ ให้กำลังใจน้องค่ะ
ไม่น่าบวมจังเลยอะ
ไม่แล้วมึงดูสีผมกูกับมึง เขียวแดงค่ะ อันนี้ผ่านตลอด อันนี้ห้ามผ่านนะคะ
เขียวอีกแล้ว
อันนี้เป็นช่างแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะ เขากำลังขึ้นไฟ เอ่ยได้อะไรเอ่ยค่ะ พี่ทีมช่างไฟตากล้องก็กำลัง จัดอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้คนถ่ายคือ พี่หนูเองค่ะ แต่เขายังไม่มานะคะ ตอนนี้ฝั่งสวัสดิการก็กำลังจัดการเรื่องขนมนมเนยอาหาร มีหมูปิ้งนะคะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะกินดีไหมอ่ะ พอท้องพุ่งออก แต่ก็อยากกินอยู่เนาะ แต่เมื่อคืนเพิ่งกินข้าวไป เอาไงดีอ่ะ โอ้หล่อเลยพี่ เขาไม่สนใจเราค่ะ
แล้วตอนนี้ผมก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ซึ่งก็ยังไม่ชินว่ามันผมเอาอยู่หรือเปล่า คุณคิดว่าไงครับ ถ้าอยู่ก็ช่วย คอมเมนต์บอกหน่อยนะ เขินๆหน่อยแต่ว่า เอาไหวครับ ตอนนี้นี่เขากำลังจะเสร็จกันนะ จอร์จก็กำลังถ่ายเควีอยู่ จอร์จอยู่นู่น นะทุกคนเห็นไหม ซึ่งผมก็รอถ่ายต่อ ประกบต้องทำผมหรือเป็นการแต่งหน้าอยู่นะครับ เดี๋ยวมานะ สวยว่ะ แดงขึ้นไปเรื่อยๆ
เลยถ่ายครึ่งหน้าให้ถ่ายหน้าผากข้างหัวเถอะ วันนี้เรามาในลุคของอะไรคะ
จินตนาการค่ะ
อ๋อ
นิ้วคนจินตนาการ
เป็นแบบว่า Imagine
ถูก imagine อิเมยัง
Imagine ที่เราว่ายังแบบไม่ผ่านแบบว่ายังจิ้น
อ๋อยัง virgin เหรอ
แบบจีนแก้มชมพู
เออ มันเกินชมพูไปนิดนึงอะคุณพี่
วันนี้เราทำผมโดยแม่โบนนะคะ มือหนึ่งไว้ใจได้ โอ้ดูหน้าสิทุกคน วันนี้เราไม่มีคิวนะคะ ในตาฟ้านอกตาแดง <coughs> วันนี้เรามีเพชรแล้วนะคะ ยุ่งยุ่งค่ะทุกคน
ผมมือ
จูจุกจูจุกจู จู เสร็จแล้วค่ะกำลังแต่งตัวนะคะ โดยทุกคนค่ะถ่ายได้ไหมคะ PDPA นะคะอย่ามาแจ้งจับหนูนะคะ กิ้ง ไม่เหมือนตัวเองเลยอะทุกคน วันก่อนยังต่อผมยาวอยู่เลย
อันนี้หมดเลยใช่ไหมเธอ
ได้เลย ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะดูนี่คือลุคทั้งหมดสวยมาก ไม่ชินเลย ตอนนี้เราแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะเรากำลังถ่ายเควีอุไฟมา กำลังถ่ายเควีกันอยู่ อุ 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 เราพาไปดูแมกก้านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะอุ้ยหน้าฉันเงาอุ้ย อุ๊นี่ค่ะ นี่ค่ะ
We could go band for band.
นี่ค่ะ
We could go M for M.
มาแล้วก็มืดเลย
หนึ่งสองเข้าไป เพิ่ม โพสไว้เดี๋ยวตอนมันสว่างมันจะห้อง เราสว่างไม่เกิน10เดี๋ยวก็สั่งเราดู มายัง
ยัง
มาเหอะ ตอนนี้เรากำลังทำการเปลี่ยน makeover นะคะ ให้ผมเราแบบว่าดูดิน่ารักไหมเป็นแมว เหมียวเหงามะพร้าวแก้ว อุ้ยผิวอ่ะคุณนา ผิวไม่ได้ดีนะคะแต่ตั้งค่ากล้องให้มันเนียนค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วนะคะทุกคนเป็นแมว กำลังรอเข้าเซตเต้นอยู่นะคะ ทุกคนดูหน้าแล้วผมนี้ไว้มันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วมันจะพังแล้วอ่ะ ตอนนี้เราไม่ถ่ายรูป KV ใหม่ค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนทรงผมใหม่ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังพักเบรกอยู่เมื่อกี้เราเต้นประมาณ3,864,603 ล้านรอบ เรากำลังพักเบรกอยู่ค่ะนี่ค่ะ นี่คือโฟกซองค่ะ นี่คือแมกก้าค่ะ และนี่คือนินจาค่ะ สวยมากเลยค่ะ คนที่บอกว่าหนูสวยก็เป็นความจริงแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ยางอันนี้สองท่อนด้วยนะ นี่ค่ะตากล้องของเราในใกล้เลนไว
ใกล้ไปปะ ใกล้ไปปะ จะมองแก ยังไม่นอกแก
เฮ้ยทำดีๆดี
เดินเดินเดิน เดิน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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกล้องจะพังเหรอ
อะไร
ไม่รู้เส้นอะไรอ่ะ
เส้นวัดน้ำไง
โอ้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้
ว้าว ว้าว production ดูเขานะคะเขายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ เขาเต้นยังไงกันเมื่อกี้อะ
เป็นไง
เออทำให้มันถูก คนนี้ราคาเป็นคนถ่ายนะคะอยากจะจ้างไปถ่ายอะไรไม่ต้องจ้างนะคะงานเขาเยอะอยู่แล้วแค่นี้เขาก็ตัดไม่ไหวแล้วค่ะ นี่
พอได้ละ
ตอนนี้เราเต้นแบบ ไม่เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นท่อนใส่โม่งซึ่งเราจะต้องใส่โม่งทุกคนแล้ว
จะได้ไหมอันนี้
หน้าผมที่เราแต่งมาแต่เช้าก็จะ bye bye ทำใจก่อนใส่โม่ง กำลังจะใส่โม่งแล้วครับ ใช่ไหมคะทุกคน
อืม
แนวถ่ายนี่หน่อย ทำอะไรอยู่นะ
มันหนักมากเลยมันกดตรงไหน สรุปเห็นเอาติดไหม ไม่เหมือนเดิม
รูปน่าจะมีแล้วล่ะไปรู้นอกจากพี่เป้าแล้วกัน จะฉี่เหมือนกันแดเร็วๆจะฉี่เหมือนกัน
ตรงไหน
ตรงนี้แหละมาเนี่ย ทุกคนเราจะใส่โม่งแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ยังอยู่อยู่ปะ
ผมแมว
ยังอยู่ครับยังไหวครับไป
ตอนนี้เราใส่โม่งแล้วนะคะ ตาจึ้งสระอึ้งมาก ดูก็รู้ว่าเป็น LGBT เป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนศัลยกรรมมาแล้วเขาเรียกอะไรอะเนี่ยรัดหน้า ยกกระชับใบหน้า
ถอดออกไม่ได้นะหน้ามุยงเลยนะเนี่ย
ยัง
นี่ค่ะ ผู้ดูแลหน้าผมที่ยังอยู่รอดกับเรา
อยู่แล้ววันนี้ ยมมานาถยม
ยมบาลเจ้าขาเวอร์ คนที่จะบอกว่ารักเวอร์
ใครรัก
และพูดว่ารักตลอดไป อุ้ยเหมือนสังขะอยู่นะเนี่ย
สังขารเลยต้องไปต่อ
สังขะ ลบคิ้วเนี่ย ปัก ไปต่อไหนวันนี้ไม่ต่อนะคะทุกคน ต่อเดียวคือต่อร้านสะใดค่ะ
โอเค
เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่า คิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้คะ
เฮ้ย
ในฐานะที่เดือนนี้เป็น Pride Month แบบว่ารู้สึกยังไงคะ
รื่นเริงทางเพศ รื่นเริงเลย รื่นเริงทาง รื่นเริงทางเพศไปเลย
จริงๆก็รื่นเริงทุกเดือนอยู่แล้วนะ
แต่พอมี Pride Month ไงก็เปิดไปเลย
feel วันพ่อวันแม่เนาะ
มา
อุ้ยหนูใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้านะคะคุณอา ที่อยากใส่สีแดงอะ
5:15หน้ายังจึ้งอยู่เลย บอกแล้วเวลาต่อขนตาให้ต่อครบทุกช่อง
เห็นไหมล่ะตึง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 
ขนตาบ่าย 2:15
อุ้ย โคตรห้องมาดูก้งเลยอะแค่ตัวเราอย่างเดียว
เอ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
รอดูนะคะ
ฝากไปดู MV ด้วยไม่ใช่ MV ดิ
เหนื่อยมากครับจริง
ฝากดูได้
Dance Performance Special
performance พวกเรานะครับ
ๆพวกเราตั้งใจทำมากจริงๆ
เพลงใหม่พวกเราบอกนะครับผม
ขนตายังอยู่ ทุกคนเราเสร็จแล้วค่ะดูสภาพ นี่ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่สไตลิสต์กำลังเก็บของค่ะ และหนูกำลังหัวแบนค่ะ และทุกคนกำลังจะตายเราจะตายกันหมดกันแบบนี้เราจะตายกันหมด หวังว่าทุกคนจะชอบเพลง Walk Walk นะคะ ไปดูกันเยอะๆนะเพลงนี้ choreograph by Ninja 4MIX 100% ค่ะ ติ๊งติ๊ง มาเต้นตามกันเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยไม่มีคิ้วดีอ่ะหรือไปโกนออกเลยวะหรือไปย้อมดีกว่า ทุกคนเราเสร็จแล้วในเวลากี่โมงอ่ะ
6:30ครับ
เขากำลังเก็บของกัน จริงๆกองใหญ่เหมือน MV เลยนะ